ระเบียบนี่แหละค่ะ
สัมพ่อละแม่
เป็นอย่าง
มันแหละ อาจารย์สี่ค่ะ
อะไรคะ
แม่ตัวระนะไม่เห็นหมอเพิ่นซองกล้องให้
โอ้ไปตรวจอนามัยอุปกรณ์จังครบ
จ้า
ขันว่าพ่อคุณหมอนี่มันช่วยเลยได้นี่ คุณหมอ
จ้า
แม่กินแต่หมอฮุงจะข้าวบ่
โอ้ยหมอกินบะลงดอกค่ะ
เป็นอย่าง
เห็นหีแล้วข้อแข็งค่ะ
อันที่ไปใส่ก็โซ่ฟ้าวแท้
อ่ะจริงๆแล้วหมอมาเป็นหมอรักษาโรคค่ะ
เอาเป็นหมอหยังสนะ
หมอเป็นหมอฉีดนา
หมอสีนา อ้าวคือมาบอกฉันละมารอเบิ่งหีฉันทำไม
กระบ้างให้เบิ้งให้เนาะ
ก็ว่าเป็น
นี่หลังเวทีระเบียบนี่หมอมาฉีดประจำนะคะ
แสดงว่าจะต้องมีลูกค้า
นี่คนนี้ลูกค้าประจำเลยค่ะ
ผู้ใดล่ะหมอ
พิธีกรปากหวานค่ะ
เศร้า อย่ามาพิธีก่อนปากหวานสิมาฉีดหนาเทละ 2,000 3,000 ทอ
ไม่ยัง
แต่กินเข่าก็ยังได้ขอเด็กน้อยก็ยังว่า เดี๋ยวนี้นะคะประหยัดหรือไม่ประหยัดนะคะป่นบูดก็บอกลูกไปตักมาไว้
เอากี่ที่ปะนั่น
ว้ายจะกี่ทีว่ากี่ทีแห้งผัวบวชปะนี่ร่วมเงินไปแล้วบ่ได้จะความบ่ได้กินกระซังมันว่าจะได้จ้างรถทีให้ผัว
ป้าผัวสิบวช
พองได้จ้างรถเฮ
โอ้ยลงไปนี่กูไปปิดเต้นไว้ก่อน
เป็นหยัง
กูอยากได้กาก
มึงบลอดกันแล้วกัน
อันนี้อันดับสองนะคะ
แสดงว่าตะเงียบดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคนนี้มาฉีดประจำนะคะจะว่าเข็มหัก
ผู้ใดล่ะหมอ
เอพักดีค่ะ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจทีมตลกนะพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆจากระเบียบวาทะศิลป์บอกเป็นความสุขให้กับพี่น้องช่องบลบือพี่น้องมหาสารคามในสำหรับคำขึ้นมื่อนี้กันนะครับและในช่วงนี้นำพาทุกท่านมาพบกับกลุ่มศิลปินพระเอกนางเอกจากระเบียบวาทะศิลป์มอบความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆในช่วงนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่พระเอกหมอลำเสียงอ่อนท็อปนารากร ฝากซิงเกิลงานเพลงงานก่อนเล่าไม่ล่าสุดสู่ออมใจพี่น้องนำครับนี่คืองานก่อนลำที่มีชื่อว่ารักสถานหลานย่าโม
วีรสตรีสุรนารีแห่งราศีมาเขาลืมลูกแล้วครับยา คนเคยสัญญายาคงรับรู้ ใจลูกอ่อนแอบ่สมเป็นหลานเจ้าแม่นักสู้ แรงกายอ่อนล้ายังขาบ่อยู่ผู้ใดสิสู้ ใจลูกน้อยา สวัสดีครับ ขันมาลากล่าวคาถาเอาพุทธังโหมธรรมังโหม สังฆังล้อมนอบใส่มารดา อนุสรณ์สถานตั้งต่างงานลำลึกแม่ยา อย่าโมแห่งราศีมาหลั่งน้ำตาบูชามาลัยก้มลงไหว้ด้วยใจที่มันบอบช้ำความซื่อลูกโดนกระทำเขาขยำบ่เหลือชิ้นดีบ่าวสีคิ้วหลงรักสาวคอนบุรีโคราชบ้านเองน้องพี่เป็นหยังคนดีจังเทียมอายลง บุญบ่คงมาวันเอาจองลานางเอ้ยสองเฮาพี่น้องบ่มองซ้ำคำสวง หัวใจใจบ่บ้านจากห่วงหล่นลวงลงลิ้นเพราะว่าดวงชีวิตมาเป็นพังลงแล้ว ไอ้หนุ่มโคราชขาดรักแล้วน้องคานเคยสุขสำราญวาดฝันเคียงคู่น้อง แต่มาวันนี้ทิ้งพี่ให้ใจมอง โอ้แม่เนื้อทองที่หลอกลวงกันถึงไหน โอ้ไม่คนหลายใจพูดไปก็เท่านั้น เราเคยเชื่อมสัมพันธ์สัญญาว่าบ่ลืม แล้วมาวันนี้พี่ต้องมายืนซึมเป็นสะดือสะลึมต่อหน้าองค์ยาโม ใจแต่โซช้ำหนัก สัญญารักต่อหน้าองค์อนุสรณ์เส้นทางรักสองเราให้สมพรน้องต้องรอนสิ้นรักพังลง ประสงค์อยากบ้องไม่แก้วพัดมาในแนวในก่อนกี่กลัวดูตัวดูตัวจะพูดตัวหลอกลงเดี๋ยวลงให้สลายป่าไม่ไม่ก็ไหลไปวอนวอนป่าไม่ไม่ก็ไหลไปวอนวอนเบิ่งแยงแน่ทอนอย่าโมเอ้ยอย่าโมเอ้ย ขอบคุณครับ